นะครับพี่น้อง ถือแล้วนั่นไง โอ้ยสิ่งที่ต้องการนะฮะ ก็เป็น ปลาอะไรนะ อืม นี่นะ เข้าเขตนี้มันมันได้นะฮะ เอฟ ซี นี่ครับปลาปลากาเนาะ ทุกท่าน เออปลากาปลาเสือนะฮะทุกท่าน นี่นะครับ เป็นปลาเสือ นะครับอ่ะดูกันต่อไปครับ พี่น้อง พี่น้องเอ๋ย มันแปลกๆเนาะวันนี้นะครับ ก็ได้ปลาเสือเนาะ แล้วก็ปลาอะไรไม่รู้นะฮะเพิ่งได้สี่ตัวนะ เอฟ ซี วันนี้ไม่เหมือนเมื่อวานนะครับ
มีสี่เด็
เอาปลาดุกตัวหนึ่งเด้เด้ปลาตัวหนึ่งกัน <laughs> ไม่เป็นไรครับพี่น้องเนาะ ลุ้นไปเรื่อยๆนะครับ อะไร ใจเย็นใจเย็น ลุ้นลุ้นหลังนี้แน่นอนนะฮะทุกท่าน ฮึดฮึดฮึด ถูกไม่ถูก ถูกไม่ถูก เฮ้ยเฮ้ยนั่นไงโอ้โหมาเด้อขวัญเอ๋ย นะมาเด้อขวัญเอ๋ยโชว์โชว์โชว์ โอ้ยนะ เพิ่งเห็นนะฮะปลาตองนะ อืมเพิ่งได้หนึ่งตัวนี่นะฮะพี่น้อง ได้ไปแล้วเนาะ อ่ะ ก็ คิดว่าจะไม่เห็นหน้าแล้วนะฮะ <laughs> ได้ห้าแต้มแล้วนะครับพี่น้อง เนาะทุกท่านมัน วันนี้มันไม่ ไม่งันเหมือนเมื่อวานมันไม่สนุกนะเมื่อวานเนี่ยโอ้โห ขนาดวันนี้เบ็ดเราลงเยอะเนาะ ไม่โดนเลยนะฮะ เพิ่งได้ห้าแต้มนะครับพี่น้อง อืม โอ้โอ้กระดองแท้ อย่าดิ้นสิ นะ ไม่โดนเหยื่อหมดด้วย นะครับ หืม ได้ไม่ได้ โอ้โหได้แล้วนะ เอฟ ซี อ่านี่ไง
จนเมื่อย จนเมื่อย
เออจนเมื่อยบ่อืม อ่ะลุงนี่บอกว่าจนเมื่อยนะฮะทุกท่าน อ้าว ลุ้นไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ปลาตองก็ สองแต้ม สรุปปลาก็ได้ สี่ห้าหกแต้มแล้วเนาะทุกท่านไปครับ เอฟ ซี อืม ลุ้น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 หาอยู่หากินเนาะ ก็มันเป็น เป็นวันนะทุกท่านวันหมานวันไม่หมานนะครับ ใจเย็นจอดจอดจอด ปึ๊บ ไม่โดน ไป ก็พายเรือ ยามปลาไปเรื่อยๆเนาะ ฮึบ หมดโอ้ ไป ไม่เหมือนนะ เนาะ เอฟ ซี เขาใส่ปลาตัวใหญ่เนาะ พายพายเรือไป มัน ตาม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 แบบนี้นะ เอฟ ซี โอ้ยลุ้นระทึกเลยเนาะ ไปเรื่อยๆ เหมือนรถไฟโอ่ง
โมจิโมโมเลย
เงียบแท้ ไปเรื่อยๆ <laughs> โอ้แปลกแปลกแปลกวันนี้เนาะ ท่าน หลังไหนก็ไม่โดน หลังไหนก็ไม่โดน ไปเรื่อยๆ จนเหนื่อยแล้ว <laughs>
การด่า
ไม่โดน หลังอยู่นี่เหรอ ไปไปไป เบรกเบรก มิสมอย ไป โอ้ยอะไร แมงเข้าตาโอ้แมงเข้าปาก
ฝากกินเมียงได้แล้ว
อืมปากเขากินแมงนะฮะ เอฟ ซี ปลาไปโดนเนาะกินแมงก่อนนะฮะทุกท่าน
เมื่อกี้นี้ตา
อืม พูดมากหรือเปล่า
เอาละ
<laughs> โดนแล้วหลังนี้นะฮะทุกท่าน นี่นี่สายใหญ่ด้วยแจ๋วมาทานนะครับ นี่แจ๋วแจ๋ว มันต้องได้อย่างนี้สิเนาะ เอ้ยแบบนี้นะครับพี่น้อง อย่าเพิ่งหาวนอนสิตรงนี้ <laughs> อย่าหาวนอนอย่าหาวนอน
นี่คือเดือนข้อมูลเอแล้วไม่เนาะ
อืม
หรือเป็นโรยพุ่นใด
<laughs> ยังเหลือเบ็ดอีกร้อยกว่านะทุกท่าน ไปเรื่อยๆเนาะ ใจเย็น ลุ้นไปเรื่อยๆนะฮะ เอฟ ซี อืม อืม อ่ะก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ
ปวดเอวเอว
เจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไป อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับทุกท่านสวัสดีครับ